สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามฝรั่งขี้นกจ้า อ่า มาทะเลเนาะค่ะ <laughs> มาทะเลเพราะว่า ตอนไปข้างนอกกับพ่อใหญ่นึกได้ว่า เห็นโตอันเนี้ย มันเป็นโตอีหยัง มันบ่แม่น มันบ่แม่นหงส์ขาวเด้ มันละว่าเป็นคือห่านนี่ล่ะ ดิฉันก็เห็นมันค่ะ ดิฉันก็สิกลับมาชวนพ่อใหญ่มาบ่มาพ่อใหญ่บ่พามาเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มันเป็นโตอีหยัง นกอีหยังเหรอ บ่รู้คือนกอีหยังเนาะค่ะเนาะ มันมีจักโตล่ะเบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโตพี่น้อง ห้าโต ห้าโตเนาะค่ะเนาะ พาย่างไปเบิ่ง อยู่ใกล้ๆเพิ่นก็แนมเบิ่งเราคือกันค่ะ เพิ่นก็สิว่า โอ๊ย มันหยังน้อคุณยาย คุณยายมาหยังคือมาใกล้ๆ มันสิเฮ็ดจั่งใดให้มัน อั่น ภาพมันใกล้ๆน้อ เดี๋ยวๆ เขาจะซูมแบบใดล่ะฮึ วิดีโอนี่มันซูมได้บ่พี่น้อง บ่รู้ว่าซูมได้บ่เนาะ แต่ว่าเราก็ซูมบ่เป็น เราก็จะย่างเข้าไป เอ้า มันมีขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่ง มันมีหกตัวค่ะ มันเป็นคือห่านเนี่ย หงส์ดำเหรอ โอ้ หกตัวค่ะพี่น้อง มาทะเลค่ะ ย่างมาทะเลมันอยู่ใกล้ๆทะเลมาเล่นน้ำ อุ๊ยอุ๊ยอยู่ในน้ำก็มีพี่น้อง เอามันโตอีหยังน้อ มันสิ มันสิไล่กัดเราบ่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ คันเป็นวิดีโอนี่มัน โอ้โฮ มัน มันซูมบ่ได้เหรอ เฮ็ดบ่เป็นมาดามเฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่ามาดามก็สิย่างไปใกล้ๆ อ่า เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ย่างมาใกล้ๆแล้วแต่ว่า อั่น อยู่ในน้ำก็มี เราสิ อั่น ถ่ายหม้องทางน้ำนำนะค่ะเนาะ โอ๊ย ในน้ำมีหลายตัวพี่น้อง เพิ่นมากันเป็นซุมค่ะ โอ๊ย เตระเว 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 อ้าย หลายตัวพี่น้อง เบิ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดามนับก่อนเด้อ ข้างบนนี่มีหนึ่ง เอากำลังย้านกำลังย้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างบนนี่เจ็ด ข้างล่างน่ะ เจ็ด ข้างล่างมี สาม หก เจ็ด คือกัน ว้าย สิบสี่ตัวพี่น้อง อะไม อ๋อย เพิ่นมาอยู่กันเป็นซุมมาแต่จั่งใดบุนี่ ซุมื้อคือบ่เคยเห็นเด้พี่น้อง ซุมื้อบ่เห็นเด้ จั่งใดมื้อนี้จั่งมาเห็น อะไม พู้นน่ะ ไม่ต้องกลัว กลัวทำไม เราเป็นเพื่อนกัน มาทักทายสวัสดีกันเร็ว น้ำมวยมวย เราต้อง เราต้องเว้าภาษาฟินใส่มันบ่ มวยมวย มิตากูลู แฮ่ เราถามว่าสบายดีบ่ ผัดย่างหนีเราซั้นเดะบัดนี้ พวกอาไม้ เป็ดหรือห่านหรือหงส์ บ่รู้ดอกพี่น้อง อาไม้ มึงดู มึงดู บักหลายโตหนึ่ง จักมาแต่จั่งใดเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่นั่น อั่น มันไม่ใช่เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าน่ะ อุ๊ย ไม่เอานะ อย่ามากัดคุณแม่นะลูก คุณแม่กลัว แม่มาดูถ่ายรูปเฉยๆ ไม่เอาไม่มา เราสิถอยออกก่อนค่ะ เหมือนกับว่ามันสิมาต่อสู้เราค่ะ เราต้องก็กลัวเนาะค่ะเนาะ เราจะหนีก่อนเด้อ เราย้าน <laughs> ทะเลค่ะ ทะเล เอ่อ เอ๊ะ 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 มันจะมาตอดกัน ว้าย มันก็คือห่าน มันยื่นคอออกมา <laughs> ไล่ตอดกัน ว้าย คือห่านเลย น่าสิเป็นห่านนี่แหละ แต่ว่าประเทศเขาเจ้าบ่กินห่าน ประเทศเขาเจ้าบ่กิน เขาเจ้าบ่ล่าสัตว์เนาะค่ะเนาะ อืม พู้นลงไปในน้ำน่ะ โดดดุ้งลงน้ำไปแล้วพู้น อืม ทะเลก็ตอนนี้ก็สิหกโมงแลงเนาะค่ะเนาะ หกโมงแลงของฟินแลนด์ ก็สิประมาณนี้ค่ะ ดวงอาทิตย์ก็สิแจ้งอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เรือใบอยู่พู้นก็หลาย เขาเจ้าล่องเรือใบกันเนาะค่ะเนาะ เจ้าล่องเรือใบกัน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ คิดพ้อตอนกลับมาแล้วว่า เออ เราเห็นเป็ดมันอยู่ข้างเนี่ย เห็นโตอันนี้แหละ แต่ว่ามันเบิ่งบ่ชัด มันอยู่ฝั่งถนนฝั่งพู้นเนาะ พ่อใหญ่ว่าอย่าไปว่าซั้นน่ะ มันไปหมดแล้วพู้นน่ะว่ะ ไปจั่งใดตั๋ว มาฮอดแล้ววะพู้นน่ะ พู้น กำลังสิพากันลอยน้ำไปล่ะ สงสัยสิมา มากันเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ อืม ตาฮักดี น้ำก็ใสใสพี่น้อง ขวัญลงไปล่ะ เอาไม้ไปเป็นหมู่กันล่ะพู้น อืม ต้องไปถามพ่อใหญ่ว่ามันชื่ออิหยัง ตัวแบบเนี่ย มันมีชื่อของมันเนาะ สิว่าห่าน สิว่าจั่งซี้ก็บ่แม่นเดะ อุ๊ย แสดงว่ามันอยู่นี่หลายมื้อแล้ว รอยตีนมันหลายหลายนำพื้นนี่เนาะค่ะเนาะ พู้น นี่เขาปลูกหญ้า ประเทศอันนี้เขาสิแบบว่า เขาสิเอาดินที่ว่าแต่ก่อนมันสิเป็นหญ้าแบบงาม หญ้าบ่งามเนาะ เขาสิไถ ไถแล้วเขาก็สิหว่านหญ้านี่ค่ะ หว่านเมล็ดหญ้านี่ให้มันเกิดนี่ เดี๋ยวมันก็สิเกิดมา มันก็สิงาม อืม เขาเจ้าก็สิย่าง ทางพู้นบ่ไปดอกมื้อนี้ มื้อนี้ร้อนแดดบ่ไปเนาะค่ะเนาะ ขี้คร้านไป ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ อ้อ เดี๋ยว เดี๋ยวลืมบอกว่าทางพู้นบ้านมาดามเนาะค่ะ มาดามย่างมาค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิป มาเข้ามารับมาชมคลิปของมาดามฝรั่งขี้นก ก็ขอให้ผู้ใดกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่นผู้ใดผู้ใดกดแชร์ขอให้ได้เงินแสน ผู้ใดกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์กดทั้ง subscribe ขอให้รับเงินล้านเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ